สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันเปิดคลิปมาก็มาชมดอกไม้สวยๆกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มากินข้าวที่ร้านอาหารค่ะเพื่อนๆ พอดีน้องชายมาเยี่ยมนะคะ ก็เลยออกมากินข้าวที่ร้านอาหารค่ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็สั่งอาหารไว้แล้วนะคะ ก็เลยออกมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้ก็อาหารมาแล้วค่ะ ก็สั่งเป็นส้มตำไทยนะคะ แป็ะซะปลาช่อนค่ะเพื่อนๆ แป็ะซะปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นคอหมูย่างนะคะ นี่ก็เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาค่ะเพื่อนๆ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล ร้านนี้เคยมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจมาทานเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพาน้องมาด้วยค่ะ อยากให้เขามากินร้านที่เราเคยมากินแล้วอร่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆ แป็ะซะปลาช่อนจัมโบ้ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ รสชาติเข้มข้น อีกแล้วนะคะ ลงเสียงไปก็กลืนน้ำลายไปอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ส้มตำไทยน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆ
ปลาถอดรูปนะคะเพื่อนๆ ปลาถอดรูป เมื่อกี้เนื้อเต็มตัวตอนนี้เหลือแต่ก้างแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ แป็ะซะปลาช่อนนี่ก็จัมโบ้เลยค่ะเพื่อนๆ ชามใหญ่มาก คอหมูย่างเหลือสองชิ้นนะคะ ไปหมดแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ
มื้อนี้ก็อาหารอร่อยทุกเมนูเลยนะคะเพื่อนๆ กินหมดไม่เหลือเลยค่ะ 3 คน จ่ายไปทั้งหมด 700 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆ ถือว่าคุ้มค่ะ อิ่มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม Easy Life My Way นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน มีความสุข โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ